สวยจังขอบคุณค่ะ โรงเรียนก็ไม่ไปวันนี้หยุดนะคะ เห็นขาอ่อนได้ไหมน่าเกลียดค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีคนดู185คนค่ะ เข้ามาดูอะไรกันคะเนี่ย ใส่รองเท้าให้ดูหน่อยยังไม่อยากใส่นะคะ ทำไมไม่ไปโรงเรียน วันนี้หยุดค่ะ เอาอะไรเหรอคะ อยู่แถวไหนครับ อยู่แถวบ่อวินค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบค่ะ น่ารักที่สุดเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดูคนสวยครับ ปากหวานนะเนี่ย สวัสดีค่ะ น่ารักจังขอบคุณค่ะ เขาอยู่อ่าวอุดม ไม่ค่อยไกลนะคะ ไม่ไปแล้วทำไมใส่ชุดนักเรียน หารายได้พิเศษค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่อายุเท่าไหร่ หนูลองทายมาสิ มีทวิตใหม่ไม่เล่นนะคะ หาแบบไหน ก็ถ่ายคอนเทนต์ไงคะ หน้าหนูเด็กขนาดนั้นเลยเหรอคะ เขินจัง วันนี้ก็แต่งหน้านิดหน่อยเองนะ 15บ้าง 16บ้าง 19บ้าง อยากจะบอกว่าที่เม้นมาไม่มีใครถูกเลยค่ะ 20หรอใกล้เคียงนะคะ น่ารักจังขอบคุณค่ะ 21ไม่ใช่23ไม่ใช่22ถูกต้องแล้วค่ะคุณกล่องแก้วทายถูกด้วย25ไม่ใช่แล้วค่ะ18ครึ่ง อายุ22ปีนะคะ โรงเรียนอะไรเปิดวันอาทิตย์ก็นั่นน่ะสิ
ไปนครนายก ไปเที่ยวทั่ว
เป็นรุ่นพี่เราปีหนึ่งเคยเรียนที่เดียวกัน จริงหรือเปล่า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไปแล้วนะโอเคค่ะ จบมหาลัยแล้วนะครับ ไม่ได้เรียนมหาลัยนะคะ ขอบคุณทุก คนนะคะที่เข้ามาดูแฟนผมไลฟ์ ไปเป็นแฟนกันตอนไหนเหรอคะ อยากเห็นกางเกงในแล้วทะลึ่งค่ะ สวัสดีปีใหม่จ้า สวยจังกินอะไรมาสวยขนาดนี้ ส่วนใหญ่กินไก่นะคะ ชายเสื้อโผล่แล้วจริงเหรอคะ ขนาดผมอยู่ด้วยแท้ หน้าเด็กจังนึกว่า17 18ขอบคุณค่ะ ตั้งแต่เขาหินแล้วไปต่อบึงใช่ถูกต้อง ขอบคุณนะ ผากพี่ที่ทำให้ผมเห็นแสงสว่างอีกครั้ง นี่ค่ะ นี่คือหน้าผากนะคะ ดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยืนหน่อยครับ ทำไมถึงยืนล่ะคะ น้องเขาใส่สเตย์เห็นด้วยเหรอ ฝากพี่สาวไปเก็บกระเป๋าไว้หน้าที ขนาดนั้นหรอคะ ลาลาดาชื่อจริงหรือชื่อตั้งใน TikTok ชื่อจริงค่ะ ในบัตรประชาชนก็เป็นชื่อนี้นะคะ ชุดนักเรียนก็เป็นชื่อนี้ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่ๆคนไหนเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจให้หนูหน่อยนะ คอมเมนต์พูดคุยได้ค่ะ เขินจัง มีคนชมว่าหน้าเด็กด้วย ก็ไม่ได้เด็กขนาดนั้นนะ สวัสดีค่ะ มีคนไปส่งโรงเรียนยังนะยังเลยค่ะ น่ารักขอบคุณค่ะ ไปเรียนกี่โมง วันนี้ไม่ไปนะคะ โดดเรียนค่ะ